สวัสดีครับผมนายพลกฤษณ์ บุตรศรีวันนี้ผมจะมาอธิบายเรื่องมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับหน่วยที่หนึ่งหลักการทำงานของมอเตอร์เหนี่ยวนำ การเหนี่ยวนำแม่เหล็กไฟฟ้าเกิดขึ้น ได้จากการนำเสนอแม่เหล็กคลื่น ที่ผ่านตัวนำทำให้เกิดแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำและกระแสในตัวนำกระแสไฟฟ้าที่ไหลอยู่ภายใต้เส้นแรงแม่เหล็กทำให้เกิดแรงขึ้น แรง ขึ้นที่ตัวนำเคลื่อนที่ไปตามทิศทางของสนามแม่เหล็ก เป็นไปตามกฎของมือซ้ายของมอเตอร์ ชนิดมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับจำแนกออกได้เป็นสองประเภทใหญ่ๆคือมอเตอร์แบบ หนึ่งเฟสและมอเตอร์แบบสามเฟสซึ่งสอดคล้องกับแหล่งจ่ายไฟฟ้าที่มีกระทั่งระบบหนึ่งเฟสและระบบสามเฟส สองร้อยยี่สิบทับสามร้อยแปดสิบ โวลต์ที่ความถี่ห้าสิบเฮิรตซ์และมอเตอร์แบบ หนึ่งเฟสยังจำแนกออกได้เป็นสองกลุ่มคือมอเตอร์แบบเหนี่ยวนำจะประกอบด้วย สลิปเฟสมอเตอร์ คาปาซิเตอร์มอเตอร์และ เช็คเดสเป็นสองกลุ่มคือมอเตอร์แบบเหนี่ยวนำจะประกอบด้วยสลิปเฟสมอเตอร์ เอ๊ะอันนี้อ่านไปแล้วนี่หว่า โพลมอเตอร์อีกกลุ่มหนึ่ง ทำที่ ที่ทำตัวหมุน จะมีลักษณะทุ่นอาร์เมเจอร์ประกอบด้วย ริพัชชันมอเตอร์และยูนิฟอร์มเอ้ยยูนิเวอร์เซม เซลมอเตอร์ส่วนมอเตอร์แบบสามเฟสแบ่งออกได้เป็นสามชนิดคือมอเตอร์เหนี่ยวนำสามเฟสที่มี โครงกระบอกมอเตอร์เหนี่ยวนำสามเฟสแบบพัดขดลวดและซิงและซิงโครนัสมอเตอร์ขอบคุณครับ